นะคะ ตอนนี้เราก็ยังมาอยู่ที่ วิหารในเมืองมิลานอิตาลี
ควบคุมการก่อสร้าง
นะคะ ที่เป็นเมืองของดาวินชี นายแบบนะคะนี่ สวยงาม นะคะ อันนี้ก็เป็นห้าง เรากำลังจะไปที่ห้าง ห้างเขาจะต่างกับห้างเรา เข้าไปใน วิหารนี้ต้องจ่ายเงินสองยูโรนะคะ ตอนนี้เรากำลังจะไปห้าง ห้างนะคะ วันนี้เราจะละลายทรัพย์เพราะว่าเขาไม่เอา เขาไม่รับแลกคืน เราก็จะช็อปให้มันหมด โอเค โดมสีแดง นะคะ ตอนนี้เราเข้ามาในห้าง ห้างก็จะเปิดฮีตเตอร์ก็จะ อุ่นๆนะคะ ไม่หนาวแล้ว เราต้องดู อะไรลูกกางเกงอะไร ตัวเท่าไหร่อ่ะ กี่
ไทยไม่มี
กี่ยูโร
สามสิบสี่
มันเท่ากับกี่ตังค์ที่เงินเรา
มันบอกพี่แปดพัน
กี่ตังค์อะลูก
เก้าเก้าคูณสามพันสาม
อยากได้ไหมล่ะ อยากได้เดี๋ยวแม่ซื้อให้ อยากได้เดี๋ยวซื้อให้
ผ้ามันเป็นผ้าแบบ
ไม่งั้นก็ดูไปก่อน มันมันเหมือนจะมันจะเกี่ยว
เหมือนอย่างนู้นอะ
มันจะเกี่ยว มันจะเกี่ยว
แต่ผ้ามันเป็นแบบ
มันไม่ค่อยนั่นเท่าไหร่ดูมันจะเกี่ยว ไปเดินไปดูก่อนอื่นก่อน
สวยดีนะเสื้อผ้าเขา
คุณหนูอยากได้เสื้อ อันนี้คืออะไร Paris โอ้หมวก ใบละเท่าไหร่อะลูก สวยนะ อืม สวยสวย ป๋าเอาไหม
ขาวดำมาสวยสีน้ำเงินก็ยังสวยเลยเนี่ยสวยตัวนี้ไอ้โค้ทตัวนี้
ไม่ มัน
มันก็หลายบาทอยู่
พ่อลองดูสิ
สิบสี่บาท
เท่าไหร่นะ
สิบสี่บาท
สิบสี่ มันก็เป็นคูณด้วยก็คือ
แปดร้อย
สี่สิบนะ สี่สิบ สี่ร้อย สี่สี่สิบหก ห้าร้อยกว่าบาทใบนั้นน่ะ ละห้าร้อยกว่าบาท แต่ถ้าเราไม่วอรี่อะไรมากนักเราก็ใส่ได้
สีแบบเนี้ยที่กอง
อ๋อ สวย สามสิบเก้า ก็คือเท่ากับพันสอง อืม อันนี้ห้างเขาก็จะประมาณนี้นะคะ เราก็ทั้งช็อปไปก็ทั้ง ดูกระเป๋าเขา ใบอะไรอ่ะ ใบเหมือนกับ
ต้นซักใบซัก
อ๋ออันนี้ อันนี้เขาก็จะประมาณนี้นะคะ อันนี้คุณหนูก็กำลังเลือกเสื้ออยู่
ต้นที่พ่อปลูกไว้หน้าบ้าน
ค่ะ
ใช้ใบสัก
คุณหนูกำลังเลือกชุดอยู่ คุณหนูกำลังเลือกชุดอยู่ คุณหนูกำลังเลือกชุด อันนี้ป้าป๋า
ใช้ใบสัก
อืม
ใช้ใบสักต้นที่พ่อปลูกไว้หน้าบ้านนั่นแหละ
อืม ฝรั่งเขามีคนสวยๆเขาก็เหมือนบ้านเราแหละก็มา ช็อปมาทำอะไรกัน เสื้อ ดูดูกระเป๋าเขาจะเป็น shopping bag จะเป็นประมาณแบบนี้นะคะ shopping bag อ๋อกระเป๋าใส่เสื้อ ฮ่า สูท กางเกงโอ้ แบบนี้จะมาใส่บ้านเฮาคือจังสิ อืม เสื้อนี้เขาจะอยู่ที่ สิบเก้าคือยี่สิบประมาณแปดร้อย เสื้อตัวนี้แปดร้อย ก็ไม่แพงนะ โอเคค่ะ สรุปว่าได้ไง ป่าเราขึ้นไปก่อน